สวัสดีครับพบกับผมกับใครๆก็เข้าครัวอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ที่ผมจะ เมนูที่ผมจะเอามาให้คุณผู้ชมลองทำตามกันดูนะครับเป็นซอสครับแต่ว่าเป็นซอสสูตรคลาสสิกที่ผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ย จะต้องชื่นชอบแน่ๆเพราะว่าเจ้าซอสตัวนี้เนี่ยสามารถทานได้กับหลากหลายเมนูนะครับไม่ว่าจะเป็นไข่หรือว่าจะเป็นเมนูปลานะครับบางซีฟู้ดก็ทานกับมันได้นะครับซอสตัวนี้คือซอสฮอลแลนเดสครับผมมาดูส่วนผสมกันเลยครับโอเคครับผมคุณผู้ชมครับอย่างแรกผมมีไข่แดงนะครับอันนี้ผมใช้ไข่เบอร์เบอร์หนึ่งค่อนข้างใหญ่นะครับผมเอ่อผมใช้ไข่แดงสามฟองนะครับแล้วก็มีเนยละลายนะครับเป็นเนยจืดนะครับคุณผู้ชมปริมาณประมาณสองร้อยสิบกรัมโดยประมาณละลายแล้วก็จะได้เนี่ยอย่างเท่านี้เลยทั้งก้อนเลยนะครับผมมี Wine vinegar จริงๆคุณผู้ชมจะใช้เป็น white wine vinegar ก็ได้นะครับจริงๆตัวคลาสสิกก็ต้องเป็นอย่างนั้นแต่ว่าผมมาชอบรสชาติของ red wine vinegar มากกว่าผมก็เลยเลือกใช้ตัวนี้นะครับผมผมมีน้ำมะนาวนิดนึงจริงๆถ้าแบบฝรั่งเขาใช้น้ำเลมอนนะครับผมอันนี้ผมใช้น้ำมะนาวให้มีกลิ่นกระเดียดมาทางไทยนิดนึงนะครับอันนี้เป็นน้ำเปล่าเฉยๆเลยคุณผู้ชมนะครับแล้วก็มีเกลือนะครับผมอันนี้เราเอามาใช้ปรุงรสนะครับจะทำยังไงมาดูวิธีการกันเลย โอเคครับคุณผู้ชมสิ่งที่คุณผู้ชมต้องมีคือโบนะครับหรือว่าอ่างชามผสมอาหารสเตนเลสเนี่ยนะครับใบค่อนข้างใหญ่นิดนึงและผมมีตะกร้ออันนี้แบบหัวค่อนข้างใหญ่เหมาะสำหรับการตีไข่โดยเฉพาะนะครับอย่างแรกคุณผู้ชม ลงไข่แดงไปเลยนะครับผม แล้วก็เราจะตี ไข่แดงนะครับกับ เจ้า Wine vinegar ผมใช้หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะนี่ประมาณนี้นะครับ ฟึบลงไปอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม ตีลงไประหว่างนี้ผมตั้งหม้อ น้ำนะครับตั้งให้เดือดเอาไว้คุณผู้ชมอ่ะแล้วก็เมื่อกี้ผมลง wine vinegar ไปแล้วผมลงน้ำเปล่าอีกประมาณ สองช้อนโต๊ะนะครับหรือจะสามก็ได้อันนี้ผมตีให้มัน เข้ากันก่อน นะครับ ตีให้สักพักหนึ่งให้มันพอเริ่มขึ้นปุ๊บเดี๋ยวผมจะย้ายลงไปตีบนเหนือน้ำร้อนแล้วให้มันเป็นไอน้ำหรือว่าเทคนิคที่เรียกว่าแบงมารีนะครับที่ผมเคยโชว์คุณผู้ชมแล้วล่ะนะครับอันนี้สำคัญมากโอเคเดี๋ยวเราย้ายขึ้นเตานี้กันเลยครับ โอเคครับตอนนี้เราตั้ง น้ำให้เดือดให้ร้อนนะครับแล้วเราก็มาตี เจ้าไข่แดงของเราบนนี้นะครับคุณผู้ชมสาเหตุที่เรา ต้องต้มน้ำร้อนต้องทำเป็นแบบแบงมารีนะครับจำชื่อไว้นะครับแบงมารีก็คือเอ่อเราจะไม่ให้ไฟสัมผัสกับตัวโบไข่โดยตรงเพราะมันจะไหม้นะครับเออไม่ใช่ไหม้อย่างแรกเลยมันจะสุกก่อนแล้วความไหม้มันก็มีสิทธิ์อยู่แล้วนะครับดังนั้นความร้อนเนี่ยมันจะมันจะมาแบบนุ่มนวลหน่อยนะครับเห็นไหมสังเกตว่าไข่ของเราอ่ะมันจะฟูนะครับค่อยๆระอุระอุด้วยความร้อนจากไอ้น้ำเห็นไหมครับข้างล่างมันก็จะร้อนๆทีนี้เราตี ให้ เจ้าไข่แดงของเราเนี่ย มันขึ้นฟูก่อน พยายามดูอย่าให้มันร้อนจัดจนเกินไปนะครับตอนนี้มันยังไม่ร้อนจนเกินไป นะครับเราก็ตีไปให้มัน ให้มันเริ่มได้ที่ก่อน แล้วเดี๋ยวพอมันได้ที่ผมจะใส่เนยละลายของเราลงไปนะครับผม เนยละลายนะครับคุณผู้ชมทีแรกมันมาเป็นก้อนแน่นอนคุณผู้ชมก็แกะใส่ชามนะครับอย่าลืมเอาฟอยล์ออกนะครับมันเข้าไมโครเวฟไม่ได้นะครับเพราะว่าเราละลายง่ายๆเลยเอาเข้าไมโครเวฟนะครับใช้เวลาละลายมันประมาณสัก สามสิบวินาทีนะครับลองเช็คดูถ้าเกิดว่ามันยังละลายไม่หมดก็ต่ออีกสักสิบห้าวิ โอเคครับเราต้องสลับเอาขึ้นเอาลงอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมสาเหตุก็คือถ้าเกิดว่ามันร้อนเกินไปแล้วเราฝืนมันเนี่ย มันจะสุกนะครับแล้วมันแล้วมันจะใช้ไม่ได้นะฮะทีนี้โอ้ผมจะเริ่มลงเนยละลายแล้ว นะครับผมเอากลับขึ้นมา มันร้อนนิดนึงฮะเราก็ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราตีจนมันเริ่มได้ที่แล้วนะครับต้องระวังมันเอาขึ้นเอาลงดีๆนะครับถ้ามันร้อนเกินไปไข่มันจะสุกนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยผมจะปรุงด้วยเกลือนะครับ ใส่พริกไทยได้เล็กน้อยนะผมใส่พริกไทย อ่า โอเค อันนี้ผมเอาลงแล้วเพราะว่ามันร้อนเกินไปแล้ว นะผมใส่เกลือพริกไทยไปแล้วคุณผู้ชม ทีนี้ผมจะจบด้วย น้ำมะนาวเล็กน้อย <coughs> ขอไปครับนิดนึงอ่า อย่างนี้ เห็นไหมครับคุณผู้ชมมันจะเป็น สีเหลืองนวลสวยงามนะครับอร่ามทอง ผมชิมนิดนึง อืม ใส่พริกไทยอีกหน่อย นะครับ แล้วก็น้ำมะนาวอีกนิดนึง ซอสฮอลแลนเดสที่ ที่มาตรฐานนะครับรสชาติเนี่ยมันจะมีความเปรี้ยวนะครับความเค็ม ตามมาแต่ว่าเปรี้ยวจะนำแล้วมันจะมีความหอมมันจากความที่มันเป็นเนื้อครีมมันเป็นไข่นะครับมันก็จะมีความหอมความมัน โอเคครับคุณผู้ชม ไหน ที่เราตีนี่คือเราอัดอากาศเข้าไปนะครับอ่ะผมชิมอีกรอบหนึ่ง อืมประมาณนี้เลย โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะใส่จานกัน โอเคครับเรา เอา Hollandaise จัดลงจาน present กันหน่อย ครับมาเป็นครีมเลยคุณผู้ชมดู น่ารับประทานมาก ซอสตัวนี้ผมแนะนำให้ตีวันใช้วันต่อวันนะครับเก็บไว้มันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ เพราะว่าเอกลักษณ์ของของความอร่อยของ Hollandaise คือความสดใหม่ ของของไข่ ที่เราตีลงไป นะครับโอเคประมาณนี้ครับคุณผู้ชมนี่ผมเอาหลบไปก่อน นะฮะ ผมแต่งนิดนึง อ่า โอเคครับ เสร็จเรียบร้อย Hollandaise Sauce ของผมทีนี้ก็พร้อมสำหรับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยซอสฮอลแลนเดซของผมทีนี้ก็พร้อมสำหรับหลากหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นไข่หรือว่าปลานะครับเราได้ใช้กันต่อไปแน่คุณผู้ชมจดไว้ให้ดีนะครับสูตรฮอลแลนเดซ